ปางก่อนผาแดง
มา
แดง
สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับแอดมินโอละหนอสทโอนะครับอยู่ที่บ้านห้วยหมากหาดอำเภอรัตนวาปีนะครับวันนี้เพิ่นมีบุญบั้งไฟบ้านห้วยหมากหาดแล้วก็บ้านนาสิงห์นะครับพี่น้องสองชุมชนนะครับร่วมกันนะครับนี่ทำบุญประเพณีแห่บั้งไฟตาม ตามประเพณีไทยอีสานบ้านเฮานะครับ
ด้วยเท้าทั้งที่เคยมีอดีต
นี่บั้งไฟน้อยนะบั้งไฟน้อยของเฮานี่ นะ
แต่มาชาติ
มีเจ้าเงาะด้วยนะครับ
ได้สมดังใจ จึงมีเพศภัยให้บ้านเมืองได้ล่มจมแปลงเป็นกระรอกมาหลอกให้นางไอลองแต่ต้องดงตรงชีพไว้ให้ตายเสียก่อนจึงอธิษฐานให้ชาวที่ตานครใครกินกระรอกขอให้มีอันมวยมอนที่ตานครจึงล่มจมเป็นนองหานนี่คือความรักครั้งในอดีตกลับมาเป็นพิษเป็นไฟดังไฟเผาผลาญผาแดงนางไอทั้งทีถึงที่ร้าวรานเหลือเพียงตำนาน
ก็ได้สืบสานประเพณีถิ่นอีสานนะครับ
เรื่องเจ้าเราให้กันฟั
บนบั้งไฟนะครับนี่ก็จะมีเพลงที่
ง
เกี่ยวกับ เรื่อง ตำนานบั้งไฟนะครับ มีผาแดงนางไอ่มีกระรอก มีเมืองหนองหาน นะ
เวลาบัดนี้
อ่า
ส่วนบาผาแดงเท้าไปเกิดบนสวรรค์เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ควบคุมดอกฝนฟ้า ให้ตกมาตามต้องตามผิดต้องฤดูเก่าซุ่มพี่น้องไทยเฮาจึงได้ตกแต่งแต้ม บังไฟขึ้น นั่นทรงแทน บวงสวงเด้อ นี่คือตำนานกล่าวขานกันไว้ผาแดงนางอายเป็นอนุสรณ์เรื่องรักสามเศร้าเราเป็นบทกลอนที่ตามนครคือน้องทานปานสกลเลย
อ้าวขบวนบั้งไฟจะเลี้ยวเข้าซอย วัด นะครับ วัดศรีหราชนะครับวัดศรีหราชบ้านนาสิงห์นะครับ <laughs> ใครละแดดเบิดละแดดเบิดละ ก็งอก็เมื่อยละ <laughs> ปวดขาปวดขาสู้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 ครับ <laughs> จ้า <laughs> เพิ่นก็แห่มาจาก นะครับ <laughs> แห่มาจากบ้านห้วยหมากหาดนะครับมาบ้านนาสิงห์นะครับพี่น้อง กินน้ำก่อนจ้าเนี่ยนะผ่านบ้านไหนเพิ่นก็เอาน้ำมาตั้งไว้ให้กินนะครับเพิ่นออกมาต้อนรับ จ้ามีน้ำเย็นมาใส่กระติกใส่แก้วมากินน้ำกันพี่น้อง จ้า
อันไหนเย็นในบ่เย็นนอนเนี่ย
<laughs> โอ้ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่เต็มเต็ม เต็มขวดนม <laughs> จ้า อ้าวตั้งแถวตั้งแถว ตั้งแถวตั้งแถว ฮิว โอ้ ฮิว
นี่คือตำนานกล่าวขานกันไว้ ผาแดงนางไอ เป็นอนุสรณ์เรื่องรักสามเศร้าเล่าเป็นบทกลอนที่ตานนครคืนน้องผ่านบ้านสกลเลย
<laughs> จ้า จ้า <laughs> ฮิว จ้า <laughs> สู้ๆครับมา <laughs> จ้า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  <laughs>
อ้าวพันนี้จักเจ้ากำปังก่อนผาแดงใจเพ่งหักไอ้คำน้ำจอห้านางห่อห่อเอินเอินสั่งน้องหาดมาล่มจมพื้นนาที่ด้วยเหตุที่น้องพี่เช่าเมืองที่ตาคอนเจ็บสมยังเนื้อทั้งที่เท่าในกายกันลอกผ่านเมืองจังลมจมพื้นดินไทยน้องและไอเครื่องไอผาแดงมีกำตำแห้งโศกสันวันนี้ด้วยเท้าพังคีเคยมีอดีตการ เคยมีสัมพันธ์คู่ครองกับน้องนางไอ
<laughs> เอา
แต่มาชาตินี้ทั้งที่ไม่สมดังใจ จึงมีเพศภัยให้บ้านเมืองได้ล่มจม
อ่า
แปลงเป็นกระรอกมาหลอกให้นางไอร้องแต่ต้องโดนปล้นชีพไปให้ตายเสียก่อน
เป็นอ่าเพจคนพิสัย
จึงอาจ
เออครับเป็นภาษาบ้านเฮาครับ
ใช่ไหม
ตานคร
หนูเป็นแฟนเพจ
ใคร
จ้าขอบคุณนะครับฝากติดตามจ้า
หลอกขอให้มีอันมุยมอนที่ตานครจึงล่มจมเป็นนองหานนี่คือความรักของในอดีต กลับมาเป็นพิษเป็นภัยดังไฟเผาผลาญผาแดงนางไอทั้งคีถึงที่ นี่คือความ
อ้าวคุณหมอมิวร่วมเซิร์งบั้งไฟกับ
ใน อดีต
นะ
กลับมาเป็นพิษ
ชาว บ้านนาสิงห์นะครับแล้วก็บ้านห้วยหมากหาดนะครับ
เป็นภัยดังไฟเผาผลาญ ผาแดงนางไอทั้งคีถึงที่ร้าวรานเหลือเพียงตำนานเรื่องเศร้าเราให้กันฟัง ลาบัดนี้ ส่วนบาผาแดงเผาไปเกิดบนสวรรค์เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ควบคุมดอกฝนฟ้า ให้ตกมาตามต้องตามหีดต้องฤดูเก่าซุ่มพี่น้องให้เฮาจึงได้ตกแต่งแต้ม บังไฟขึ้น นำทรงแอน
อ้าว
บ่ต้องยานห่วงนางดอกนาบ่ต้องยานห่วงนางดอกนากันใจว่าไปแล้วดีก็ดีทางไอ้ก็สนใจก็อยากให้แต่ท่านเธอเป็นลูกค้าจะมีความสุขบ่ว่าเลยนะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ถ้าอยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย ความรู้สึกที่เองบายแสนนานที่ดูแลเธอดีที่สุดไม่ได้ เป็นผู้ชายดูไม่น่าศรัทธา เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตละไว้ยังก็มีเวลา สิ่งของเธ เลือกเองที่ไม่ว่า หากขอทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาผิดหวังให้กลับมาอ้ายคอยหาดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยเจ็บยังใด สิอดทนเอา แนวไหนมันสุดใจเจ้าแนวไหนมันสุดใจเจ้าให้เห็นเขาสิ่งนี้ก็มีสิ่งนี้ก็มีสิ่งนี้ก็มีสุดชีวิตก็ห้ามน้องบ่ได้บ่ได้ก็บ่ได้บ่ได้
โอ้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 
เลยลาบ่ว่ายังเก็บมาประมังไม่ดูต่าง เอาที่เธอ คิดว่า สบายใจ
โอ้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  เราอยู่ที่หน้าวัดศรีหราชนะครับ บ้านนาสิงห์นะครับตำบลพระบาทนาสิงห์นะครับอำเภอรัตนวาปีนะครับ วันนี้มีบุญบั้งไฟนะครับก็เลยได้มานะครับ มาฮอดวัดนาสิงห์นะครับธรรมดาจะไปแต่วัดพระบาทนาหงส์เนาะตอนนี้อยู่ที่ วัดสิงหราชนะคะบ้านนาสิงห์นะครับแอดมินโอลนอสทโอพามาเลาะนะครับพี่น้องมีบุญบั้งไฟนะบุญบั้งไฟบ้านนาสิงห์กับบ้านห้วยหมากหาดนะครับ รวมกันนะครับ เราเข้ามาภายในบริเวณวัดนาสิงห์นะครับ จะมีศูนย์เด็กเล็กด้วยนะครับนี่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดศรีหราชตำบลพระบาทนาสิงห์อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีหราชนะวัดศรีหราช ตานี่ ศูนย์เด็กเล็กของน้องๆขอเยี่ยมชมนะครับ อ๋อแต่ว่าตอนนี้เลิกเรียนแล้วเด็กๆกลับแล้ว ครับ นี่ท่านนี้ก็วัดนาวัดศรีหราชนะครับ โอ้นี่ก็เป็นพระพุทธรูป ทำเป็นลายหินอ่อนงดงามมากนะครับ สาธุนะครับสาธุ ก็จะเป็นโบสถ์รูปทรงแปลกตานะครับเออ พระอุโบสถ อุโบสถมงคลรังสีประชาร่วมใจนะครับ สาธุนะครับสาธุ อ่าบริเวณวัดก็เงียบสงบนะครับ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้มีบุญก็เลยเปิดเพลงเอาเปิดเพลงให้ไทบ้านได้ ผ่อนคลายกันแน่นะครับ มีบุญมีบุญมีบุญบั้งไฟ นี่ วัดศรีหราชนะครับ ก็จะเป็นสิงห์ มาสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยบุญพิสัยบ้านเฮาครับแอดมินโอละหนอสทโอนะครับอยู่ที่บ้านห้วยหมากหาดนะครับมีบุญบั้งไฟบ้านห้วยหมากหาดแล้วก็บ้านนาสิงห์นะพี่น้องที่อำเภอรัตนวาปีนะครับ วันนี้กับวันที่หกมิถุนายนนะครับพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนี่ บั้งไฟน้อยของเฮานะครับก็ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้เดี๋ยว <laughs> ขอบคุณครับจ้าเอ้า ได้ยิน มามาเพื่อนเอาให้ อ่า
ยายบอกสู่ฟังตะกี้ยายเป็นสาว เป็นสาวเขามาตัวว่าสิมาหา
จ้า <laughs> คุณยายอายุเจ็ดสิบแปดนะครับมาเล่าความหลังให้ฟัง
ตัวยาย
ครับ
เขาอยู่ตัวเขาบ่มาตื่นมาเช้ายายก็ไปกราบไว้แต่งขันหาไปกราบเพิ่น
ไปกราบ ไปกราบปู่พระบาท
อันเป็นไปเด้อว่าซั่นมาตัว
คือไป
ตัวสาวบ้านนี้บอก
บ่มาตัว ยายก็อยู่พระบาทเพิ่นล่ะ
จ้า
ว่าวันพระบาท
จ้า
ผู้หนู ให้แม่เว้าซะ
จ้า
แม่เว้ารายละเอียดสู่หนูฟัง
จ้า
โอ้ยไปกราบเพิ่นหลวงปู่พระบาทเด็ดขาดอีหลีให้เมียเป็นไปเด้อซั่น
จ้า
แล้วพ่อ มันมาตัวว่าสิมาหาที่มื้อแลงสิหลันบ่มา ขาไก่มาสามตัวเราสามขวดสมัยตะกี้
พุ่นน่ะอ๋อเขาถ่านแล้วเตรียมงานแล้ว
ตัว เพิ่นแต่งอาหารไปบ่ใช่ในทอดเครื่องเดียวคุณหนูแขนขาดเครื่องเลยตายเลยเดี๋ยวนี้
เขาเป็นอย่างนะครับแม่
ไม่เพิ่นเฮ็ดนี่
บ่อ๋อมีอุบัติเหตุ
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์
มาตัวเนาะมาตัวมาต้มมาตัวเฮาจ้าจ้าผู้ใดบ่ดีเพิ่นลงโทษ
อายุยายสิบแปดปีสมัยนั้น
จ้า มาสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยบุญพิสัยบ้านเฮาครับแอดมินโอละหนอสทโอนะครับอยู่ที่บ้านห้วยหมากหาดนะครับมีบุญบั้งไฟบ้านห้วยหมากหาดแล้วก็บ้านนาสิงห์นะพี่น้องที่อำเภอรัตนวาปีนะครับ วันนี้กับวันที่หกมิถุนายนนะครับพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนี่ บั้งไฟน้อยของเฮานะครับก็ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้เดี๋ยว <laughs> ขอบคุณครับจ้าเอ้า ได้ยิน มามาเพื่อนเอาให้ มาสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยบนพิสัยบ้านเฮาครับแอดมินโอละหนอสทโอนะครับพามาที่บ้านห้วยหมากหาดนะครับอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะวันนี้เพิ่นมีบุญบั้งไฟบ้านห้วยหมากหาดแล้วกับบ้านนาสิงห์นะครับพี่น้องวันนี้วันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นการเหตุขบวนแห่ตามประเพณีนะครับพี่น้องมีบั้งไฟน้อยนี่ รถบั้งไฟนะครับ แล้วก็นางรำนะนางรำนางรำ เอ อ้าว